สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวต้มกุ้ยค่ะ หลายอย่างหลายแนวค่ะ ทั้งทอดปลาสารพัดนี่ค่ะ นี่ค่ะทานข้าวต้มกุ้ยอากาศอุ่นๆ มาค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
สดอุ่นๆอยู่ไม่แห้งเนาะขอท่าพี่
ก่อนอื่นกินนี้ก่อนค่ะมาผักกินผักลงไปก่อนนะคะ ผักชีกินแปลกๆ อุ่นปะ
อืม พอดีแซ่บ
อืม
มักสดจักหน่อยก่อน
ผัดคะน้าค่ะ อร่อยอร่อยจ้ะ
โอ้ ขอทานเนาะสด ร้อนๆเนาะ
อากาศหนาวๆอุ่นเลย
นี่ผัดหยัง กะเพราบ่หรือผัด
กะเพราอกไก่
อืม
ผัดกะเพราอกไก่
อืม
อร่อยปะ
อืม 9:30ตัว
อืม อืม อ่ะ
โอ้วางละ
<laughs> ถ้าได้กินบ่เว้า ขอบคุณจ้าค่ะ ที่แวะมากินข้าวนำกัน กินคือบ้านยายโสบ้านยายโสกินข้าวต้มกุ้ยกับผักชี บ๊ายบายขอบคุณค่ะ